เขาไม่ใช่พีเขาใช่ฝันเราเอาเปี้ยง
สีเขาเด้อค่ะมึงเนี่ย
ว่าไก่เปิดเครื่องก่อนเนี่ย
คำเลย
เปิดอยู่
วันท่านเปิดตั้งตาก่อน คำแล้วคำแล้วเลยอีกกองหนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้หลายถุงนี่
พุ่นน่ะ เขาได้หลายคักพุ่นน่ะ
ไม้รถสีตะกี้เนาะกอง ตุ่มตุ่ม
โอ้ยย่านคักเป็นล้านมีห้องหมาก
ก็ที่
กับ กับลาดเมดำ
ร้านไม่ใช่สามฟาดอยู่ป้ายยิ้วนี่ว้าวเหมือนมือเท่าคำก็บ่แล้ว
ก็ล้านไม่ใช่สั่ง
พูดอะเนาะ
เอา
จากทางพูดอะผมมาว่ามันใกล้ๆ
มือเดียวเลยนะ สีมือเดียว
หาแขก
ยับรถสองเที่ยวบ่ทันแล้ว
สมัยตะกี้เอาอหยังเข็นเนี่ย เอาอหยังเข็นเข่า
รถอยู่
โอ้ย
ทั้งหาบออกกับวันนั้น
โอ้ย
เอารถอยู่อยู่เอาทั้งหาบเว้ย เขาหน้าเราเบี่ยงละหามัดบ่หอดบ้าน
<laughs>
ที่อยู่ร้านวางเงี้ยนปลาล่านี่เพราะมันคักอยู่ดีเนาะ
พอยี่เพ่งมาอยู่ใหม่ๆหาบ
ร้านปลาอยู่
เออ
เขาแล้ว
มือมันบ่มีหรอกต้นงิ้วเบิด
ผมบ่เหมือนที่นั่น
อยู่หากับ
บ่แม่นมีมันก็บ่มีหนาม
พุ่น
ตามผู้เคยปีนแล้ว
พุ่น พุ่น
เพิ่นย่านเพิ่นได้ปีนเพิ่นได้เว้าลวงนี่น่ะ
<laughs> ฮู้ได้จังไหนนะมันเป็นคือเก่าล่ะ
มันโลดเหมือนแล้ว
มันเปลี่ยนหลายมาเลยเบิดหนาม
น้ำ
เอา ช่วยกันขนาดไหน
เอาเขาสิถอยมาหามึงพี่แหวะ เขาเสียวทอง
บอก
ไอเตี้ยตัวนี้
เขาหันแหม
ปูไปพุ่นอีก
มันไปแบบไหนบ้าง
พุ่นแม่ล่ะเขาสิแล่นทุบหัวไปพ่อหูหุ่นแหม
ต้องเดินรถไปพุ่น
เขาสิถอยเขาสิแล่นเขาพุ่นอ่ะ
บ่ปูพดังเขาก็เหี่ยวค่ะ
แล้วแต่มันแล้ว
ต้องเสียบหัวแบงค์จันมันจะติดไฟให้
บ่ปูพดังไว้หั่นน่ะสิบ่ไง
ติดพดังไว้
เขาก็สิเหี่ยวออกข้างเขาตัว
ปูพิษ ปูพิษตัวนี้
ยาน
กูผิดมัน
กูว่าถึงได้เอาไหม
บ่บ่
ได้มันจะไปแค่นี้
เพิ่นเพิ่นตะแคงเอาป้า
ปูตัวห้าเด็ดเที่ยวออก
นั่นนั่นเออมันอยู่ใจนั่นบ่เป็นหยังดอกโอ้ยมันสิมาโดนเข่าเนี่ยน่ะ ปูปู ไปอีกมันสิลงใส่กระสอบเข่าเนี่ยน่ะ มืดแล้วมืดแล้วพี่น้อง สีเข่า
พื้นไหนล่ะเอาของกูติเจ้าพี่นะ
สีเข่าโบราณสมัยเก่า เขามัด
เจ้าพี่ประดังขาดนะ
สีเข่าเด้อค่ะสีเข่า คุณอาพญาเตียมาซอยป่าสีเข่า สีเข่ายำแรง จ้ะ มาซอยปลาร้าสีเข่าคำแล้ว ก็ลุงเอก ลุงเอกก็มาซอยสีเขา หลายคนค่ะ นี่เขา หมอกลงแล้ว หมอกลงแล้ว มืดแล้ว